เขมรสุดอับอายค่ะ มั่นคงฯเผยข้อมูลลับ กัมพูชาส่งทหารบุกไทยนับแสน สุดท้ายดับเพียบค่ะ ตามข้อมูลและหลักฐานที่กองทัพบกได้แถลงต่อเอกอัครราชทูต อุปทูต ผู้ช่วยทูตทหาร รวมทั้งสื่อมวลชนทั้งไทยและต่างประเทศเมื่อวันที่ หนึ่ง สิงหาคมที่ผ่านมา ชี้ชัดเลยค่ะว่ากัมพูชาเตรียมการที่จะโจมตีชายแดนไทย มีการดัดแปลงภูมิประเทศ ตัดถนนเสริมความแข็งแรงของบังเกอร์ ระดมทหารและอาวุธยุทโธปกรณ์มาที่แนวชายแดนตั้งแต่ช่วงเดือนเมษายนเป็นต้นมาโดยแหล่งข่าวด้านความมั่นคงได้ให้ข้อมูลค่ะว่ากัมพูชาเตรียมกำลังทหารจำนวนมากมาสู้กับทหารไทย แค่เฉพาะทหารหลักที่เป็นทหารประจำการก็มีร่วม สามหมื่น นาย แล้วก็ยังส่งเตรียมพร้อมทหารกองหนุนอีกเพียบ โดยพื้นที่ปะทะหลักอยู่ในเขตกองทัพภาคที่สอง ซึ่งรับผิดชอบโดยกองกำลังสุรนารี เราแบ่งพื้นที่เป็น สาม หน่วยคือ ชกหนึ่ง ชกสอง และชกสาม ค่ะ ทั้งนี้นะคะ ทหารกัมพูชาที่วางกำลังเผชิญหน้ากับทหารไทย ฝั่งตรงข้ามชกหนึ่งเนี่ยมีจำนวน สิบสาม กองพัน จุดปะทะเดือดในพื้นที่ก็คือภูมะเขือช่องอานม้า พื้นที่ที่สองค่ะ คือชกสอง มีทหารกัมพูชาวางกำลังฝั่งตรงข้ามจำนวน เจ็ด กองพัน พื้นที่สำคัญคือปราสาทตาเมือนธม ปราสาทตาควาย ส่วนตรงข้ามชกสามนะคะ มีทหารกัมพูชา สี่ กองพันค่ะ นับรวมกำลังทหารกัมพูชาที่เผชิญหน้าทหารกองกำลังสุรนารี มีทั้งหมด ยี่สิบสี่ กองพัน หรือประมาณ สองหมื่นสี่พัน นายค่ะโดยแหล่งข่าวฝ่ายความมั่นคงนะคะ ให้ข้อมูลว่านอกจากกำลังทหารหลักข้างต้นแล้ว ฮุนเซนยังมีการสั่งระดมทหารกองหนุนจำนวนมาก โดยตรงข้ามชกหนึ่งจำนวน สี่สิบ กองพัน ตรงข้ามชกสองจำนวน ยี่สิบ กองพัน ตรงข้ามชกสามจำนวน สิบเจ็ด กองพัน ทั้งนี้รวมกันแล้ว เจ็ดสิบเจ็ด กองพัน หรือว่า เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน นายส่วนทหาร BHQ หรือว่าหน่วยองครักษ์พิทักษ์ฮุนเซน ถูกส่งมาในพื้นที่ช่องบกและภูมะเขือ หนึ่งพัน นายค่ะ ส่วนพื้นที่กองกำลังบูรพานะคะ ซึ่งอยู่ในความรับผิดชอบของกองทัพภาคที่หนึ่ง กัมพูชาส่งทหารมาอยู่แนวหน้า เจ็ด กองพัน แล้วก็มีกองหนุนอีก สิบเอ็ด กองพัน รวมเป็น หนึ่งหมื่นแปดพัน นาย แต่แนวนี้เหตุการณ์สงบไม่มีการปะทะค่ะส่วนตัวเลขทหารกัมพูชาที่เสียชีวิตนะคะ รัฐบาลฮุนมาเน็ตยืนยันว่ามีแค่ ห้า นายค่ะ แต่เมื่อส่องดูโซเชียลของชาวกัมพูชานะคะ ก็มีการลือกันเยอะมาก ลือแบบหนักมาก มีโพสต์ทุกวันเลยคุณผู้ชม น่าจะเสียชีวิตมากกว่า สามพัน นายค่ะ สูญหายอีกนับพัน ที่สำคัญเลยก็คือชาวบ้านเนี่ยต้องจัดการศพกันเองตามยถากรรม หลายครอบครัวค่ะไม่มีแม้แต่โลงหรือว่าธงชาติคลุมร่าง ต้องเปิดรับบริจาคเงินทำศพนะคะ เพราะว่ารัฐบาลเนี่ยจะให้ความสำคัญกับทหารที่มียศใหญ่โตเท่านั้นค่ะ